หลานก็มาให้กำลังใจ เบิ่งเด้อพี่น้อง หั่นตะไคร้สิตำเมี่ยง
<laughs>
ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะตำเมี่ยงขายค่ะพี่น้อง เมี่ยงสมุนไพรทำตามออเดอร์นะคะ อุปกรณ์ งามเนาะผักอีเลิศเปิดดัก
อ่าโอ้ยเซินซ้ำมันในเด้อค่ะทั้งหนานี่
เมื่อเรามาหัวสิงไค
กินบ่หมดก็ซ้ำมันไว้ ซื้อกับไผนะ
ซื้อกับเอ้ยพา
อ๋อเราเว้าลำมัน
ถ้าซื้อตลาดทันแพงได้พี่เอ้ย
แพง
ตลาดขายแพงได้เพราะว่ามันหนาแรง
อืม ได้ยินว่าซ้ำใส่ทางหน้านี่พอได้กินนะ
ปกป้องไม่มาเข้ากล้องกับยายเหรอ ยายอัดคลิปอยู่นะ
ไม่
มันเสียเวลาหั่นนี่แหละทิพย์ ปั่นเอาละพุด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 
แล้วจะสิได้มันตำ
แล้วก็ยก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 เลย
ปั้นบ่มันนี่
ปั่นเอา คันบ่หั่นตอนน้อยๆมันกับเป็นกินแล้วนะ
แม่น ไปลูกไป ไปเดี๋ยวเขาไปดูที่บ้านไปไปเข้าไปก่อน
ปกป้องมาเข้าโทรทัศน์เข้า
เอาปูไปให้ตาลีก่อนไป
คลิป
เดี๋ยวเราอุตส่าห์เบ้นให้น้องกินแล้วเร็วๆ เก่งค่ะ คุณเก่งค่ะ
มัดละ10 บาทตะไคร้หั่น
หมุนทำ
เขาตัดมาให้หั่น
อืม
สั่งเขาเลยต้นข่าเขาก็มัดมาให้
อืม
ตัดมาให้เลย
ก็ซ้ำมันเนี่ยเสียดายนะ หน้ามือไปลูกไปไปแม่เก็บก่อนนะครับเร็วๆมาเร็วๆโอ้ยเก่งจังเลยอ่ะลุกขึ้นเลยหอมแก้มแม่แล้วเดินกลับบ้านไหนแม่หอมแก้มก่อนรักแม่ก่อนเลยรักก่อน
มาเข้าคลิปกับยายไหม
ดูซิดูซิคนรักแม่นี่
มาเข้าคลิปกับยายมาแล้ว
คนรักแม่
อ้าวมีคนกวนหนึ่งอัตรานะคะ แม่ลูก สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับกล้องก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับก่อนแล้วลูก สวัสดีครับก่อนัเอาใหม่เอาใหม่
บ สวัสดีครับก่อนลูก
ครับก่อนแล้วครับ
คนเก่งไง สวัสดีครับชื่ออะไรครับไม่เห็น
ไหนไม่เห็นไม่เห็น
อ่ะมาใหม่ๆยายเอากล้องขึ้นสวัสดีครับ น้องปกป้องเหรอครับ เออ ยายหั่นอันนี้อยู่ตัวกวนนะ
เก่งมากเลย
โทษนะพี่น้องนะ ครับครับแล้วลูกพอแล้ว
ไปไปครับกลับบ้านหอมแก้มด้วยสิหอมแก้มยายหมีดิ
กลับบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะลูก
หอมแก้มแม่เลย
มาหอมแก้มหน่อยไหม
ไปหอมแก้มหน่อย
ลูกก่อนรักหน่อยโอ้ย
กล้องหอมเด้อสิบอกให้
เอากล้องขึ้นก่อนที่จะได้เห็นหลาน ขาที่ปังงางแล้วนะสูได้หอมหลาน ทองดำทองดำของยาย
หอมไหมถาม
หอมไหม
อยู่กับแม่หอมไหม
หอมไหม โอ้หอมจังเลยบายบายก่อนเอาบายบายกล้องยายก่อนบายบาย
กับแม่หอมเอ๊ะ ไปแล้ว
มาบายบายก่อนไปแล้ว โอ้ยหันพัดลมให้อ่านนะที
อะไรวะ
ใครวะพูดเพราะๆสิ
อะไรวะ อะไรวะ
หั่นข่าพี่น้อง
เดี๋ยวนี้เพื่อนอะถ้าเอาไปเงินเพิ่นสั่งแล้วแหละ
ขาอ่อนๆ แม่ลำงามๆ ไหม
โอ้ย ยายนี่ ถุงดำเพื่อนก็มีใส่ถุง
ใส่ไว้ให้ชูนั่นแหละ ทำให้เป็นเรียบร้อย
มา
ให้มันเก็บ มันก็ขี้คร้าน มันบ่มาเก็บ หลานหั่น บ่อยากสิเว้า คันเป็นเงินมันเอาโลด หลานกูหั่น หั่นนะพี่น้อง หั่นข่า นี่คือข่าพี่น้อง ออเดอร์เก้าชุดค่ะ ชุดละ 30 บาท เดี๋ยวสิให้เบิ่งอุปกรณ์ ทำผมได้สองหัวแล้วพี่น้อง บอกเขานัดก่อนเที่ยง สิทันบ่นี่ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้ว กระเด็นกระดอนพี่น้องเอ้ย ชุดละ 30 บาท เดี๋ยวจะให้ดูอุปกรณ์กันก็ได้ ให้ดูอุปกรณ์นี่ อันนี้มีบักม่วง <laughs> หลานไปแหมนมา บักม่วงสอ มีมะปรางด้วยนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้มะปรางค่ะ มีบักมี ที่สิกินกับเมี่ยง นี่ค่ะ มีผักอีเลิศงามงามหลานเรา ไว้กินกับเมี่ยง แล้วก็มีบักแปบค่ะ ปอกหมากมี่ หมากมี่ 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 ปอกหมากมี่แช่เกลือไว้ก่อนพี่น้อง ปิดฮูดัง อยู่ผู้เดียวก็จักสิปิดเฮ็ดเพียงเนาะ ปอกหมากมี่หรือขนุน ยางค่ะ แช่น้ำเกลือ แช่น้ำปูนใสพี่น้อง บักมี่ บักมี่ ขนุน บักมี่ บักมี่ แช่น้ำเกลือไว้ ยางมันพี่น้อง ยางบักมี่ ที่จริงเนี่ยเอาหน่วยส่ำนี้นะพี่น้อง พอกิน ยางนะพี่น้องเอ้ย ยางนะคะ ยางนี่ ยางค่ะ ปั่นแบบนี้ ปั่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ จักนาทีแหละ วิธีตำก็เคยเห็นแล้วเนาะ กระสุนขายแล้วเถอะเนาะ ฟ้าวเฮ็ดเจียวจิบ่ทันออเดอร์ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามรับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยนะคะ